สวัสดีค่ะสวนบอนสีสาวศรัญญาค่ะ วันนี้จะพามาชมนิลเสนนะคะ นิลเสนกอค่ะ นิลเสนกอขนาดกอเล็กๆนะคะทุกคน มีอยู่หนึ่งหน่อสองหน่อสี่หน่อ สี่หน่อค่ะทุกคน อันนี้ห้าสิบบาทนะ นิลเสนค่ะ นิลเสนนี่เขาเป็นเขาเป็นลิงไหมไม่แน่ใจ นิลเสน หนึ่งหน่อสองหน่อสามหน่อ แล้วก็ต้นแม่เป็นสี่ หนึ่งสองห้าสิบบาทนะคะนี่ นี่ก็กอละห้าสิบค่ะ แต่กอทุกกระถางเลยค่ะ บอนแก่ค่ะ ถ้าแตกกอค่ะ ไปตั้งแม่ได้เลย สาม อันนี้สามหน่อ อันนี้องคุลีมานค่ะห้าศูนย์เหมือนกันค่ะ อืม เอาไปตั้งแม่ได้เลยค่ะนิลเสนกัดสีมาแล้วจะงามนะคะ ตัวนี้ ต้นแม่ยุบไปอะค่ะ ต้นแม่ที่สวนยุบไปค่ะ แต่ว่าต้น แต่ว่าเลี้ยงโตๆไปก็จะงามค่ะทุกคน ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะนิลเสนเนาะฝากไว้ด้วยค่ะ